เฮ้ยนูโวอะไรมันไม่มีท่อวะเนี่ย
อันน่ะอยากรู้ป่ะล่ะ มันคือนูโวไฟฟ้า นี่ทำการดัดแปลงแล้วนะถ่ายน้ำมันออกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดมาดูอยากรู้ว่าจะแปลงไฟฟ้าเนี่ยต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
เออ เออ
ตัวนี้นะเป็นชุด arm เป็นชุดล้อเป็นมอเตอร์ขับกลางนะตัวนี้มันเป็นมาครบชุดเลยมาเป็นแบบนี้เลยนะถ้าใครอยากได้เนี่ยสามารถสั่งได้ โช้คหลังเนี่ยเป็นโช้ค
เออ
STN สีเหลืองอย่างสวยอยู่ดวงจันทร์ยังมองเห็น
อันนี้คือมอเตอร์ใช่ไหมข้างล่างอ่ะมอเตอร์เออ
มอเตอร์อยู่ตรงนี้มอเตอร์อยู่ตรงนี้มีชุดอันนี้คือชุดระบายความร้อนชุดน้ำ
อ่ะ
อันนี้คือชุดของแต่งภายนอกนะภายนอกก็จะมีเปลี่ยนชุดล้อหน้าเปลี่ยนปั๊มเป็นปั๊ม stage 6นะเปลี่ยนจานใหม่ แล้วทำชุดสีเป็นสีม่วง
เออ
เรามาดูเรื่องระบบไฟฟ้ากันบ้างว่าระบบไฟฟ้ามันเปลี่ยนจากน้ำมันเปลี่ยนรถไฟฟ้าเนี่ยมันต้องมีระบบอะไรบ้าง แบตเตอรี่มาดูก่อนเลยแบตเตอรี่เราซ่อนไว้ตรงนี้มาดู เนี่ยซ่อนไว้ตรงกลางของเนี่ยของโครงรถเลยนะตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่100 โวลต์นะ30 แอมป์
เออ
นี่เปิดมาใต้เบาะ เราเปลี่ยนจากถังน้ำมันนะเปลี่ยนเป็นกล่องนะกล่องควบคุมตัวนี้เป็น EM 150 ตัวสีใสนะมีชุดระบายความร้อน นี่ตัวนี่
อันนี้เห็นสายสายนั่นก็คือ
สายไฟนี่ครับเก็บให้อย่างสวยงาม นี่คือชุดสายนี่คือ สายน้ำเวียน มีเบรกเกอร์แล้วมีตัวนี่ครับตัวตั้งอุณหภูมิพัดลม ถ้าไม่ตั้งมันจะดังตลอดมันจะเสียงดังมันจะรบกวนการขับขี่ของเรานะ
เออ
โอเคนี่มาดูนี่จอ นี่เราใช้เป็นโคมเดิมนะแต่ข้างในนี่เป็น TFT นะ เป็นไง สวยไหมสวยไหม อย่างเอาอ่ะอย่างเอาอ่ะ นี่อย่างเอ้ยที่ชาร์จนี่มาดูจากที่เราต้องเติมน้ำมันใช่ไหมนี่เรามาเสียบที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ นี่เราทำการติดตั้งที่ชาร์จไว้ให้ เนี่ยเสียบง่ายๆเลยง่ายๆ
เอ้ยนี่เปิดนี่คือชาร์จได้เลย
ชาร์จได้เลยชาร์จได้เลยเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปเลยเห็นไหม ติดตั้งให้สมบูรณ์ใช่ไหม อ่ะราคา จริงๆคันนี้มันสเต็ปมันอาจจะแรงไปหน่อยสเต็ปมันแรงราคาจะสูง จะทำแบบสเต็ปแม่บ้านก็ได้นะเริ่มต้นวิ่ง 70-80 ความเร็ว ความเร็ว 70-80 ระยะทางสัก 40-50 โลเนี้ยเราก็ทำได้นะกูกับคนกูอ่ะ
อืม
ทำแบบนี้เหรอ บอกเลยราคาไม่แพง เริ่มต้นแค่ 30,000 บาท เรามาคุยกันได้ ลองอยากได้ step แบบไหน วิ่งช้าวิ่งเร็ววิ่งไกล มีงบประมาณเท่าไหร่มาคุยกันดีกว่า ทางร้านเรายินดีต้อนรับนะครับ